พิธีกรที่ดีต้องรู้เวลา การเป็นพิธีกรที่ดีนะคะ การควบคุมเวลาในการดำเนินการบนเวทีนะคะ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านอกจากจะทำให้งานในวันนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จดำเนินการไปอย่างราบรื่นตลอดรอดฝั่งแล้วเนี่ย ยังช่วยให้คุณในฐานะพิธีกรค่ะ สามารถสร้างความน่าประทับใจให้กับผู้ฟังและผู้ที่ร่วมงานกับคุณได้ในวันนั้นด้วย วันนี้ค่ะเราจะมาดูกันถึงเทคนิคการบริหารเวลาสำหรับพิธีกร เทคนิคแรกค่ะ คือการที่คุณเตรียมพร้อมก่อนเริ่มต้น การเป็นพิธีกรนะคะคุณจำเป็นค่ะที่จะต้องมีการศึกษาและทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับกำหนดการต่างๆของกิจกรรมที่เกิดขึ้นว่าเป็นกิจกรรมอะไรและต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการดำเนินการแต่ละกิจกรรม รวมถึงคุณจำเป็นค่ะที่จะต้องไปสอบถามให้แน่ใจถึงห้วงระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่านแต่ละกิจกรรมด้วย นี่คือหน้าที่ของพิธีกรที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นพูด เทคนิคที่2ค่ะ คือการที่คุณนะคะใช้การนับเวลาย้อนหลังหรือสัญญาณจากผู้ร่วมงานเพื่อบอกว่ากิจกรรมนั้นหมดเวลาแล้ว ตรงนี้นะคะคุณจำเป็นที่จะต้องมีความรอบคอบและไปทำความเข้าใจกับทีมงานก่อน เพื่อให้มีทีมงานเบื้องหลังสามารถส่งสัญญาณเตือนคุณได้ว่ากิจกรรมดังกล่าวนะคะกำลังที่จะจบลงแล้วและหน้าที่ของพิธีกรคือพาให้กิจกรรมนั้นจบลงอย่างลื่นไหล สิ่งนี้คุณสามารถที่จะเตรียมการไปก่อนก่อนที่จะเกิดกิจกรรมนั้นขึ้นได้ ทั้งหมดนี้ค่ะคือเทคนิคที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะในการบริหารเวลาอย่างพิธีกรมืออาชีพได้ในเบื้องต้นสำหรับใครค่ะที่สนใจพัฒนาทักษะการพูดแบบพิธีกร คุณสามารถสมัครเรียนแล้วค่ะ สำหรับใครค่ะที่สนใจทักษะการเป็นพิธีกรนะคะพัฒนาทักษะดังกล่าว ตอนนี้ค่ะ Speak Spark เรามีคอร์สเรียนที่มีชื่อว่าเทคนิคพิธีกร on stage offline and online ซึ่งจะช่วยคุณค่ะให้คุณสามารถออกไปจับไมค์และเป็นพิธีกรต่อหน้าผู้คนได้ทั้งแบบ on-site และแบบออนไลน์สำหรับใครนะที่สนใจคอร์สเรียนนี้ค่ะ คุณสามารถสมัครเรียนกับเราได้แล้วค่ะ กับเพจ Speak Spark Present for Future ค่ะ